จากเหตุการณ์ฆาตกรรมนะครับชายวัย ห้าสิบสี่ ปีที่คอนโดย่านนนทบุรี โดยคนร้ายเนี่ยมีการนำทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกไปขายครับแล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดี ตอนนี้นี่ตำรวจกำลังหาตัวและไปพบเบาะแสครับว่าหนีไปที่พัทยา โดยไปพบอยู่ที่หน้าชายหาดแล้วก็เซ็นทรัลเฟส ใครเนี่ยเจอก็ แจ้งตำรวจนะ ลักษณะรูปพรรณสันฐานก็คือใส่แว่นตลอดเวลาใส่เสื้อมีฮูดปิดบังใบหน้า แต่คิดว่าตำรวจจะจับได้ในไม่ช้าละ นี่ตำรวจเริ่มกดดันแล้วเนี่ยปล่อยอะไรอย่างนี้ออกมา เธอไม่รอดแน่ เพราะว่าญาติของเขาเนี่ยไม่มีการอัญเชิญวิญญาณใดๆไม่ทำพิธีทางศาสนาจนกว่าจะจับคนร้ายได้ และถ้ามาอย่างนี้เนี่ยจับได้แน่นอนถ้าคนร้ายยังอยู่เมืองไทย ยังไม่บินออกช่องทางทางธรรมชาติต่างๆอะไรเธอโดนรวบแน่นอน ขอให้วิญญาณของคุณพี่ คุณพี่จัดการด้วยค่ะโดนจิตโดนใจให้ตำรวจไปจับมัน